สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันที่ 12 นะครับ เดือนเมษายนครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ สนามบินนานาชาติดอนเมืองครับ วันนี้ครับผมจะให้มาดูบรรยากาศนะครับของนักท่องเที่ยวครับ ที่เขาเข้ามาประเทศไทยในช่วงวันสงกรานต์ปีใหม่บ้านเราครับ ว่ามีความคึกคักมากน้อยแค่ไหนครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ ก็ลูกค้าผู้โดยสารก็ทยอยเข้ามานะครับ อันนี้เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณน่าจะสัก5โมงเย็นของวันที่ 12 แล้วครับทุกคนก็แล้วก็ผมได้รับอัปเดตข้อมูลนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่คอมเมนต์มาว่าที่สนามบินดอนเมืองนะครับมีการเพิ่ม flight นะครับเพิ่มสายการบินเข้ามาครับประมาณ 4-5 สายการบิน 4-5 สาย flight ครับ ก็มาดูครับว่าหลังจากที่เราเปิดประเทศนะครับเราเปิดประเทศตั้งแต่ประมาณตรุษจีนที่ผ่านมาครับหลังจากที่เราเปิดประเทศเต็ม steam นะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับ จีนก็เข้ามาประเทศบ้านเราแล้วครับ แล้วก็สนามบินดอนเมืองนี้ก็เป็นสนามบินหลักนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาครับเขามีบอกว่ามีสายการบินใหม่เข้ามาครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าสายการบินที่เพิ่มเข้ามาที่สนามบินดอนเมืองครับ มี flight ไหนสายการบินไหนบ้างครับ ทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นตารางที่เครื่องที่ลงนะครับนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับทุกคนจะเป็นภาษาจีนหมดเลยครับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ <laughs> นี่ครับเห็นไหมผมจะให้ดูนะครับก็มีแอร์เอเชียมีนกแอร์ครับแล้วก็มี flight จีนนะครับอยู่ประมาณ 4-5 flight ครับซึ่งตรงนี้ผมไม่สามารถอ่านได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเคาน์เตอร์นะครับที่เป็นสายการบินของต่างประเทศที่เพิ่ม flight เข้ามาครับทุกคนเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับเป็นโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับ ทุกคนระหว่างประเทศครับนี่ครับเนี่ย คนให้ดูครับนี่ครับอันนี้คือผู้โดยสารที่ ขาเข้านะครับทุกคนนี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆของวันที่ 12นี่ครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของพวกเอเย่นต์ต่างๆนะครับ ที่จะมารอรับลูกค้าครับนี่ครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ ออกมาเรื่อยแล้วครับ ก็เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าลูกค้าหลักๆ ของบ้านเราตอนนี้ก็คือเราต้องพึ่งพานักเที่ยวชาวจีนนะครับเป็นหลักเลยครับ ฝรั่งยุโรปช่วงนี้ก็เริ่มกลับประเทศแล้วครับก็หลังจากหมด high ยุโรปไปก็ช่วงนี้ก็จะเป็น high season ของชาวเอเชียครับนี่ครับก็เทศกาลสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลหนึ่งนะครับที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างเม็ดเงินให้กับบ้านเราได้พอสมควรเลยครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเคาน์เตอร์สายการบินที่เขาบอกว่ามันเพิ่ม flight เข้ามานะครับ มีสายการบินอะไรบ้างครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นซิมนะครับทุกคนนะครับเป็นซิมอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจนะครับถ้าสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาบ้านเราแล้วต้องการที่จะใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถติดต่อเคาน์เตอร์ได้ครับ มีทั้งของ dtac AIS ครับทั้ง True ครับ แท็กซี่ตรงนี้ก็เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะรอค่อนข้างจะหนาตาครับอันนี้คือการรอคิวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ปกติผมมาที่นี่นะครับแท็กซี่แทบจะไม่ต้องรอเลยครับแต่ตรงนี้เห็นไหมครับก็มีผู้โดยสารรอคิวแท็กซี่ประมาณเกือบ30 คนเลยครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดู อาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ ทุกคนว่าจะคึกคักเหมือนผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศไหมครับทุกคน นี่ครับทุกคนบรรยากาศ ของห้อง ชั้นโดยสารผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะทุกคนนะครับ ก็ดูไม่ค่อยคึกคักมากครับทุกคน เพราะว่าส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเดินทางกลับกันแล้วครับ ช่วงนี้ครับ เพราะว่าสงกรานต์ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มวันนี้แล้วครับ 12 แล้วครับ ก็ห้องโถงตรงนี้ก็ค่อนข้างจะดูเงียบ ไม่ค่อยดูคึกคักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศแล้วก็ที่นี่ก็จะดูเงียบครับทุกคนนี่ครับ นี่เป็นโถงพักคอยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารที่เดินทางระหว่างประเทศหรือว่าภายในประเทศครับนี่ฮะ เพราะว่าตรงนี้อาคารเป็นอาคารที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศกับภายในประเทศครับนี่ครับ ก็ไปดูทุกคนว่า สายการบินที่เพิ่มเข้ามาในสนามบินดอนเมืองของบ้านเราเนี่ยครับนี่ครับก็ไปดูว่ามีสายการบินอะไรบ้างครับเผื่อว่าใครที่อยากจะสนใจซื้อพวก สายการบินพวก low cost นี่ครับไปเที่ยวต่างประเทศครับก็ตอนนี้ก็เปิดให้บริการที่ดอนเมืองแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับนี่ครับ ก็ให้ดูครับบรรยากาศก็ดูคึกคักบ้างครับนี่ฮะ ส่วนมากก็เป็นต่างชาตินะทุกคนนี่ครับ ก็เดินทางกลับส่วนหนึ่งแล้วก็เข้ามาส่วนหนึ่งครับก็จริงๆก็คือสงกรานต์ตอนนี้ครับ เขาไม่ได้เล่นเฉพาะบ้านเรานะครับทุกคนอย่างที่ฮ่องกงได้ข่าวว่าเขาก็เล่นกันครับฮ่องกงเวียดนามนี่ครับเขาเล่นสงกรานต์นะครับปกติเขาไม่เคยเล่นนะครับ แล้วปีนี้ผมว่าที่ทุกที่น่าจะจัดใหญ่โตเพราะว่า เป็นปีแรกครับที่เราเล่นน้ำสงกรานต์กันหลังจากที่เรา ปิดประเทศมา จากโควิดนะครับแล้วก็ เราเปิดประเทศให้กับคนชาวจีนเข้ามาประเทศเราหลังจากที่ตรุษจีนครับเดือนกุมภาครับก็ตอนนี้ก็น่าจะครบ2 เดือนแล้วครับก็ที่สนามบินดอนเมืองตรงนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับทุกคน ไปดูครับว่ามีไฟล์ไหนบ้างครับที่เปลี่ยนแปลงครับ นี่ครับเป็นบาติกแอร์ครับนี่ครับ บาติกแอร์น่าจะเป็นกรุ๊ปของเป็นเครือของ Lion Air นะครับ บาติกแอร์ได้ข่าวว่าจะมีทั้งของ มาเลเซียกับอินโดนีเซียด้วยนะครับทุกคนอันนี้บาติกแอร์นะครับเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่เขาว่าบินไปไหนครับนี่ครับมาลินโดครับ สวัสดีครับ บาติกแอร์นี่บินไปไหนครับนี่ครับ
ของไปนี่เหรอคะ
ใช่ครับ
ไปกัวลาค่ะมาเล
KL ใช่ไหมครับเห็นบอกว่ามีบาติกแอร์ของ อินโดนีเซียด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีคือเป็น flight เดียวบริษัทเดียวกันแต่ว่ามีแค่ 2 ประเทศ
ใช่เป็นในไลออนกรุ๊ปแต่ว่าตอนนี้บินแค่สอง อินโดก็เป็นไปเดนพาซ่าแล้วก็ไปจาการ์ตา
อ๋อ อยู่ในเครือของ Lion Air ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ โอเค ก็มี Batik Air ครับของมาเลเซียครับ แล้วก็ของอินโดนีเซียครับที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็อยู่ในเครือของ Lion Air ครับทุกคน นี่ครับ ไปดูต่อไปครับทุกคนว่ามี flight อะไรเพิ่มอีกครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โล5นะครับSpring Airline ครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับ Spring Airline ไป หนานนิงครับ หนานนิง น่าจะเป็นสายการบินของคนจีนครับทุกคนนี่ครับ ก็นี่ก็น่าจะเพิ่งเปิดใหม่นะครับนี่ครับ Spring Airline ครับ น่าจะเป็น low cost flight นี่ครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่นี่ครับ นี่ฮะ Spring Airline ก็ ไปหนานหนิงนะครับ ทุกคนผมถามเจ้าหน้าที่แล้วครับ ก็ flight นี้นะครับเพิ่งเปิดที่ดอนเมืองได้ประมาณ 4 เดือนครับทุกคนนี่ครับ ก็น่าจะประมาณช่วงประมาณปีใหม่ครับทุกคนเนี่ยไปปีใหม่เปิดมาแล้วครับทุกคนนี่ครับ ก็ไปดูอีกทางอีก flight หนึ่งครับว่ามีอะไรบ้างครับทุกคน Spring Airline ครับ แล้วก็มี Batik Air นะครับของKL แล้วก็ของอินโดนีเซียครับทุกคน บินดอนเมืองก็คึกคักไม่แพ้สุวรรณภูมินะครับ อันนี้ให้รอคิวให้ดูคิวครับ ผู้โดยสารขาออกนะครับนี่ครับทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็น flight อะไรครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น flight เขาอ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน ผมไม่แน่ใจ Flight จุนเหย่าแอร์ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับจุนเหย่าแอร์คันเขาบอกว่ามี flight จากเชียงใหม่ก็มีภูเก็ตก็มีนะครับทุกคนแล้วก็เป็น flight ที่ย้ายมาจากสุวรรณภูมิครับมาที่ดอนเมืองได้ประมาณ 3-4 เดือนเหมือนกันครับทุกคนนี่ฮะ ผมไม่แน่ใจเห็นเขาบอกว่าที่สุวรรณภูมิก็มีนะครับ ก็ยังมีอยู่แต่ว่า เขาแบ่งมาที่นี่ด้วยครับ ก็ไม่แน่ใจว่า confirm หรือเปล่าในข้อมูลนะครับ แต่ว่าก็เท่าที่ผมทราบมาอันนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ จูนเหย่าครับจูนเหย่าแอร์ครับไปเซี่ยงไฮ้ครับนี่ครับ ก็เป็นสายการบินใหม่น้องใหม่นะครับ หลังจากที่ประเทศจีนได้เปิดประเทศเต็ม steam นะครับ ก็มีการเพิ่ม flight มานะครับจุนเหย่าแอร์นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีทั้ง Business Class มี Platinum Gold ด้วยครับทุกคนนี่ฮะเห็นไหมครับ ถ้าใครจะไปเซี่ยงไฮ้ตอนนี้นะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดรับท่องเที่ยวให้นักต่างชาติคนไทยไปหรือยังครับ แต่ว่าถ้าจะไปนะครับ ก็สามารถนั่ง flight ของ จูนเหย่าไปได้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เป็น flight ตอนเย็นนะครับ เวลาประมาณทุ่ม 20ครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เยอะมากคิวยาวมากครับ คิดว่าเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดเช็คอินครับนี่ฮะรอเคาน์เตอร์เปิดอยู่ครับนี่ฮะ แล้วก็ flight ต่อไปนะทุกคนที่เห็นคนเยอะๆนี้ก็จะเป็นของ แอร์เอเชียครับนี่ครับแอร์เอเชีย เราไปดู flight ต่อไปครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับของ จุนเหยา นี่ครับ โทษนะครับ Sky Angkor Airline Sky Angkor Airline นี่ของกัมพูชาป่ะครับ อ๋อพนมเปญโอเค อ๋อไม่ผมมาดู flight ว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็มีนายแอร์ ไปกวางจู ทุกคนนะครับนายแอร์ มี flight อะไรบ้างที่เพิ่มมาใหม่น้องทราบไหม flight จีนซะส่วนมากใช่ไหมครับ อ๋อนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับมี China Express ด้วยครับทุกคนนี่ครับไป ชองอะไรอ๋อฉงชิ่งนี่ครับทุกคนส่วนมาก flight ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็น flight ของคนจีนนะครับทางประเทศจีนนะทุกคนแล้วก็มีของบาติกแอร์ครับที่เพิ่มมาครับเป็นของมาเลเซียกับของอินโดนีเซียครับทุกคนนี่ฮะ ครับทุกคนก็สรุปนะครับ flight ที่เพิ่มมานะครับก็สามารถจะเป็น flight จีนนะครับมีของ บาติกแอร์ครับของมาเลเซียแล้วก็บาติกแอร์ของอินโดนีเซียซึ่งเป็นเครือเดียวกับไลออนแอร์ครับมี จุนเหยาครับจุนเหยาครับซึ่งไปเซี่ยงไฮ้ครับเป็น flight จีนนะครับแล้วก็มีแอร์มาเก๊าครับทุกคน แล้วก็มีเป็น China Southern Airlines ครับซึ่งเพิ่งเปิดบินมาได้เมื่อประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมาครับได้ข่าวอัปเดตว่าวันที่ 10 นะครับของ China Southern Airlines ครับบินมาที่ดอนเมืองครับทุกคนแล้วก็มี Spring Airlines ครับทุกคน Spring Airlines ก็เป็น flight ที่ไปประเทศจีนครับทุกคนแล้วก็มีของ นายแอร์ครับนายแอร์ก็เป็น กวางจูครับกวางจูแล้วก็มีของ Sky Angkor Airlines ครับทุกคนนี่ครับก็เป็น flight ที่ไปกัมพูชาครับทุกคนแล้วก็มี อะไรอีกครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับที่เพิ่มมามี China Express ครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ นี่ฮะ ก็เห็นไหมครับทุกคนพอเราเปิดประเทศมาสายการบินต่างๆก็เพิ่มเข้ามาที่สนามบินดอนเมืองบ้านเราเพิ่มขึ้นครับคิดว่า จนถึงสิ้นปีนี้น่าจะมี flight เข้ามาอีกไม่หลาย flight ทุกคนน่าจะเกิน10 flight เลยครับตอนนี้ก็อัปเดตนะครับคิดว่าประมาณสัก 6-7 flight ได้ครับนี่ครับที่ดอนเมืองครับทุกคนครับนี่ฮะ ทุกคนครับสิ่งหนึ่งที่เห็นที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับก็คือตรงนี้ครับ เป็นโถงห้องพักคอยของผู้โดยสารนะครับ ซึ่งเป็นอาคารระหว่างประเทศครับทุกคนก็อยู่ที่อาคารหนึ่งนะครับตรงโซนแรกนะครับทุกคนนะครับอันนี้น่าจะเปิดใหม่นะทุกคนนะครับเห็นไหมครับดูโอโถงแล้วก็ดูสะดวกสบายมากครับสำหรับใครที่บอกว่ารอ flight ยาวๆครับหรือว่าไม่มีที่นั่งนะครับตรงนี้แบบโอ้ดูดีมากทุกคนนี่ครับอันนี้คือสิ่งใหม่ๆนะครับที่เราเห็นที่ผมเห็นมาวันนี้ครับหลังจากที่ไม่ได้มารีวิวอัปเดตที่สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองมา เกือบ 3-4 เดือนครับทุกคนนี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้น่าจะเปิดใหม่นะเดี๋ยวถามพี่เขาดูพี่ครับตรงโซนนี้เปิดใหม่ใช่ไหมครับตรงนี้ อ๋อสำหรับพวก flight ที่เดินทางระหว่างประเทศใช่ไหมหรือว่าทั่วไป
ค่ะไฟทั่วไป
อ๋อเปิดประมาณกี่วันแล้วที่นี่ครับกี่เดือนแล้วครับ
ไม่ทราบค่ะ
แต่เพิ่งเปิดใช่ไหมครับนี่ครับเห็นไหมทุกคนให้ดูสะอาดมากเลยครับนี่ครับ นี่ฮะ เมื่อก่อนตรงนี้เขาน่าจะปรับปรุงนะครับ ยังไม่เปิดให้บริการ แต่ตรงนี้ครับ ก็เปิดแล้วครับทุกคน ให้ดูสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ อยู่ซ้ายสุดของตัวอาคารนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเข้ามาเช็คอินแล้วมีเวลานะทุกคน ก็ตัวห้องโถงพักคอยตรงนี้ก็อยู่ตรงซ้ายสุดในตัวอาคารนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอเลยครับ โล่งโถง แล้วก็น่าจะมีเป็นที่ชาร์จไฟฟรีด้วยครับทุกคน นี่ครับ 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 สรุปโดยรวมทุกคนของเย็นวันที่ 12 วันที่เราเริ่มสงกรานต์ปีใหม่ ทุกคน ก็บรรยากาศที่นี่ดูคึกคักมากทุกคนนี่ครับ ก็ดูแล้วก็ชื่นใจครับที่เราเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ เขาเลือกที่จะมาประเทศไทยในช่วงที่มันร้อนๆนะครับ แต่เราก็ยังมีเทศกาล มีประเพณีที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ เห็นไหมครับ กรุ๊ปนี่ก็แบบรอนี่ครับ รอน่าจะแลกซิมการ์ดกันนี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมของสนามบินดอนเมืองของวันนี้นะครับทุกคน วันที่ 12 เดือนเมษายนนี้ครับทุกคน นี่ครับ คนสำหรับคลิปวันนี้ครับ พามาอัปเดตแล้วก็พามาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศของสนามบินนานาชาติดอนเมืองครับ หลังจากที่เราเปิดประเทศได้เต็มรูปแบบนะครับ ทุกคน ก็มีอัปเดตเรื่องไฟลต์สายการบินที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟลต์ที่มาจากแถวแถวบ้านเราครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซีย แล้วก็ส่วนมากไฟลต์หลักๆ ก็จะมาจากจีนครับ เป็นไฟลต์สายการบินใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้ยินครับทุกคน แต่ว่าในอนาคตนะครับ ผมว่าอีกไม่เกินปีนี้ครับ น่าจะมีอีกหลายไฟลต์ที่จะทยอยเพิ่มเข้ามาที่สนามบินดอนเมือง ก็น่าจะเพิ่มความคึกคักให้กับที่นี่อีกเท่าตัวเลยครับทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ทุกคนก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคน ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องข้าวในดอก Channel นะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันสงกรานต์นะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีความสวัสดิภาพในทุกๆอย่างของวันปีใหม่ไทยนะทุกคนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ